สวัสดีครับ ผมนายวิทยชัยชุมแก้วนายอำเภอชะอวด วันนี้ได้มาพบปะกับพี่น้องเพื่อเชิญชวนในการที่จะร่วมกันรณรงค์แก้ไขปัญหา ขยะ ซึ่งขณะนี้ปัญหาขยะก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับทุกชุมชนสังคมสำหรับอำเภอชะอวดนั้นเราได้คัดเลือกบ้านบางน้อยตำบลเคร็งเพื่อเป็นธนาคารขยะนำร่องในการแก้ไขปัญหาขยะในครั้งนี้ ก็ขอเชิญชวนพี่น้อง ทุกคนทุกท่านได้ร่วมกันสร้างจิตสำนึกในการคัดแยกขยะ เพื่อลดปัญหาขยะที่เกิดขึ้นในสังคมในชุมชนของท่าน
สวัสดีครับกับผมนายโสพลสุขสวัสดิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเคร็ง วันนี้เรามาต่อบทเรียนการขับเคลื่อนธนาคารขยะรีไซเคิล ขององค์การบริหารส่วนตำบลเคร็ง อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนธนาคารขยะ ธนาคารขยะแห่งนี้จะตั้งขึ้นณบ้านบางน้อย หมู่ที่ 10 ตำบลเคร็งอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีครัวเรือน 156 ครัวเรือน ประชากร 540 คน ให้ต่อการบริหารจัดการ องค์การบริหารส่วนตำบลเคร็งมีพื้นที่ทั้งหมด 11 หมู่บ้าน จึงได้เลือกเอาหมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านนำร่อง จึงเป็นเรื่องง่ายในการขับเคลื่อนจากชุมชนเล็กๆ การจัดตั้งธนาคารขยะ เริ่มจากโครงการส่งเสริมการจัดทำถังขยะเปียกครัวเรือน หรือสอนวิธีการคัดแยกขยะครัวเรือนประเภทต่างๆ โดยใช้ กระสอบ3 ใบ 1 ถัง ต่อ 1 ครัวเรือน จึงได้จัดทำประชาคมหมู่บ้าน เพื่อขับเคลื่อนธนาคารขยะเป็นลำดับถัดมา โดยทุกๆเดือนของวันที่ 7 ของเดือน สมาชิกจะนำขยะมาขายให้กับ ธนาคารสถานแห่งนี้ การจัดสวัสดิการขณะนี้อยู่ระหว่างการศึกษาถึงการจัดสวัสดิการแก่สมาชิกธนาคารขยะ ว่าจะใช้วิธีการใดที่เหมาะสมที่สุด เนื่องจากในปีพ.ศ. 2567 ได้เริ่มดำเนินการมาเป็นระยะเวลา 8 เดือน จึงอยู่ระหว่างการศึกษาสวัสดิการต่างๆ ให้แก่สมาชิกโดยในการจัดกิจกรรมจ่ายเงินดอกเบี้ย ให้มีสวัสดิการเล็กๆ น้อยๆ ให้กับสมาชิกเป็นการจับฉลากของขวัญรางวัล สาเหตุที่ชุมชนเลือกสวัสดิการนั้นๆ ก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ส่วนปัญหาอุปสรรคในการแก้ไขลำดับแรกก็คือ ประชาชนบางส่วนไม่มีรถสำหรับ บรรทุกขยะมาขาย จึงทำให้ประชาชนกลุ่มนี้ไม่ได้ ร่วมเป็นสมาชิก แนวทางในการแก้ไขแนะนำให้ประชาชน ร่วมกลุ่มกันเพื่อช่วยเหลือกันในการนำขยะมาขายณจุดรับซื้อ ปัญหาลำดับที่ 2 คือสมาชิกแยกขยะอาจจะผิดประเภท แนวทางการแก้ปัญหานั้นก็คือให้มีการเน้นย้ำให้สมาชิกทุกคนคัดแยกขยะแต่ละประเภทมาให้ถูกต้อง ประโยชน์ที่ชุมชนและอบต.ได้รับจากโครงการธนาคารขยะนอกเหนือจากสวัสดิการแล้ว ก็1ปริมาณขยะที่ลดลง และปริมาณขยะในปีงบประมาณ 2567 ลดจากปีงบประมาณ 2566 จำนวน 155 ตัน ประการที่ 2 ประชาชน ที่เป็นสมาชิก มีเงินเก็บจากการนำขยะมาขายกับธนาคาร ประการที่ 3 บริเวณสองข้างทางถนนจะไม่มีขยะถูกทิ้งเป็นถนนสวยในหมู่บ้าน สร้างระบบนิเวศที่ดีให้แก่ป่าพรุควนเคร็ง การขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะสู่ความยั่งยืน กลยุทธ์ กลไกสู่ความยั่งยืน โดยเป็นรูปแบบการจัดการขยะรีไซเคิล ด้วยการรวมกลุ่มและสร้างแรงจูงใจให้ ชาวบ้านด้วยผลการตอบแทน ทางการเงินเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วม ในการดำเนินกิจกรรมของธนาคารขยะอย่างสม่ำเสมอ วิธีขับเคลื่อนธนาคารขยะสู่ความยั่งยืน โดยใช้วิธีการขับเคลื่อนจากชุมชนเล็กๆโดยให้ประชาชนที่มีส่วนร่วมทุกขั้นตอนในการบริหารจัดการธนาคารขยะเพื่อสร้างจิตสำนึก ให้กับประชาชนเป็นเจ้าของธนาคารเป็นเจ้าของเงินฝากในธนาคาร ที่ทุกคนสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นที่จะนำเงินที่ได้กำไรจากการประกอบกิจกรรมของธนาคารขยะมาพัฒนาหมู่บ้าน การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในพื้นที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านหัวถนนอาสาสมัครอสม หมู่บ้านชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกเข้ามาเป็นภาคีเครือข่ายช่วยเหลือให้มีการเพิ่มสมาชิกขึ้นทุกเดือนทุกเดือน ขอขอบคุณครับ